แม่ก็เห็นครอบครัวก็จะอยู่รวมกันจะมีความสุข
ครอบครัวมีความสุขครับอืม
อืม
คือผมถึงได้สอนฟรี
ก็แม่ทำของแม่นะ มีใครวงการลูกสาวลูกเขยลูกชายแค่นั้นหกคน
คือหนึ่งผมถึงได้สอน
ครับ
ทำกัน
ฟรีไง
นี่แสดงว่าถ้าถ้าในในหนึ่งชุมชน
ทำกี่หมื่นกี่หมื่นก็แค่นั้น
ในหนึ่งชุมชนรวมตัวกันทำผมก็ว่าได้นะ
ครับ
น่าจะได้นะ
ได้ได้ได้หมดได้
ใช่ไหมถ้าในหนึ่งชุมชนที่ทำโรงเห็ดสักสักหนึ่งโรงเรือนเนี่ย
ได้นะ
เผลอๆทำเป็นโอท็อปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะพี่นะ
ได้ใช่
ได้นะ
อืม
แล้วก็รวมกลุ่มกันสมมติ
ได้เลย
ครับ
ลงทุนเท่านี้แล้วก็ช่วยกันทำช่วยกันผลิตแล้วช่วยกันขายวันหนึ่ง
ใช่
เพราะว่ามันทำได้หลายๆอย่างนะ
พันห้าแบ่งสามสี่ครอบครัวนี้ได้เลย
ได้ได้
ได้ได้ชุดน่า
ใช่
พูดถึง
น่าทำกันนะ
เอาไป
ว่าการทำในเห็ดนี่มันเรามัน เมื่อก่อนนี้ผมก็คิดว่ามันจะล้นตลาดแต่ไม่พอ
ไม่พอไม่ทันเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไม่พอ
พอผมทำ
อืม
ทำไม่ทันน่ะ
แหนมเห็ดก่อนครั้งแรกผมต้องทำแหนม
น่าเอาเอาไปแปรรูปด้วย
ครับครับ
ไปแปรรูปแล้วก็มาทำเห็ด
เห็ดหยองมั่งมาทำน้ำพริกเห็ด
หยองแล้วก็มาโอ้ทำหลายๆตัว
เพราะผมเคย
ผมทำ
มั่ง
กินกินน้ำพริกคล้ายๆน้ำพริก
หลายตัว
น้ำพริกเห็ดนะนะเออ
ข่าเป็นน้ำพริกเห็ด
เอ้ยเคยเคยเคยอร่อย
น้ำพริก
ใช่ไหมเออนี่ก็คือน้ำคือเห็ดตัวนี้ใช่ไหมเห็ดตัวนี้ก็
มาก ชอบชอบ ครับ
ใช่
ตัวนี้
ทำได้
นี่มาทำน้ำพริกข่าแล้วก็ทอด
แล้วก็ไปทอดแป้งโอ้โหสุดยอด
โอ้
ชุบแป้งมา
แหมมา มา มา เย็นไปหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอบเดี๋ยวไม่ไม่แน่
มาบอกมาบอกตั้งแต่ตอนแรกนะผมจะทอดให้ทาน
เดี๋ยววันหลังว่าอีก
ไม่แน่
วันไหน
เออ
เดี๋ยวจะมีแฟนแฟนแฟนคลับคุยท้ายข่าวอาจจะ
มานี่ลูกมาเลย
ครับ
กิ้งก้างหาแล้วก็อาจจะ
มาเถอะ
นัดหมายกันมา
ทอดทอด
มา
ยกมามา
เออ
จะทอดให้
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ชิม
อืม
ครับ
ทำหลายๆอย่างให้ให้ทาน
ทำให้กินว่า ทำให้ดูหลายๆอย่างแล้วจะบอกได้ฝากความสามารถว่าเออเนี่ยเห็นตรงนี้นะไม่ใช่ว่าจะขายได้อย่างเดียวถ้าว่าขายไม่ได้จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ใช่ไหมลูก
ครับ
มันต้องมีนู่นทำมันทำได้หลายอย่าง
ย้ำย้ำอีกครั้งว่าที่เราคุยนี่อยู่ตรง
ยำก็ได้
แยกบ้านคอวังทางเข้า
ใช่ถูกต้อง
ที่เดียวกับวัด
วัด
วัด
ปาก
ป่าคอ
วัดป่าคอ
คอวัง
วัดป่าคอวังเข้ามา
เข้ามานิดเดียว
ต้อง
นิดเดียวดู
แล้วก็ซอยแรกนะพี่เนาะ
ห้าสิบเมตร
ครับซอยแรกด้านขวามือ
อืม
แต่แค่
เลี้ยวขึ้นมาเลยก็จะเจอกองเห็ดเป็นโรงเรือนเห็ดอยู่
อืม
ให้เบอร์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
หาง่ายนะได้เลย
ได้ครับ
เบอร์โทรของพ่อประสาน
เรามา
ก็มี
จำไม่ได้แล้วไม่
ศูนย์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
อืม
หกหก เจ็ดสอง
อ่าศูนย์อะไรนะ
อืม
หมอจะไปได้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามห้าเจ็ดศูนย์
ห้า
หมอก็เมมไม่ซี
ห้าเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโทษคือในมือถือผมก็มี
หกหก
หกหกเจ็ดสอง
เออของพอเนี่ยที่หมอก็มีอ่านดู
อ๋อครับ
หกหกเจ็ดสอง
ดิ
อืม
คือรายการเราเป็นงี้แล้วครับเหมือนเหมือนมีอะไรนั่งตรงไหนก็เฮกันตรงนั้น
<laughs>
มาได้เลยนะถ้าสนใจนะมาเลย
อ่า ศูนย์แปดสามห้าเจ็ดศูนย์หกหกเจ็ดสองครับท่านผู้ฟังก็
วันหลังมาเที่ยวหาแม่แม่จะทำให้กิน
อ๋อครับ
ไม่ต้องกลัว
คือคือ
ครับ
มาเลยเลย
สงสัยคือหลังจากฟังรายการแล้วสงสัยก็โทรศัพท์เบอร์นี้ได้
ได้
อยากจะมาเรียนอยาก
สามารถที่จะมา
ก็
จะโทรศัพท์มาพูดคุย
มาเรียน
อ่า
กันก่อนได้
หรือเบอร์สถานีเบอร์
ใช่
เบอร์สถานีก็
ก็ก็โทรเข้าที่สถานีก็ได้
เป็นจุดประสานงานให้ได้
ครับเพราะว่าเราจะส่ง
นะครับ
ใช่อ่าใช่
เสริมอาชีพตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่โหสอนเขาไปเถอะบอกเขาไปเลยให้เขามาเอาจะได้ไปเออน่าไป
ทราบทราบข่าวมาว่ามีทาง วิทยาลัยการอาชีพ
อื้อหือ
ครับอืม ก็ ต้องบอกว่า
ครับ
หลายคนผมว่าฟังแล้วเกิดไอเดีย
ครับ
ขนาดเราเองนี่ยังยังสนใจ ถ้าไม่มีงานประจำไปหาที่แล้วใช่ไหม
<laughs> เมื่อวานผมไปหาที่แล้วนะ <laughs> หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านก็คือก็คือต้องคือกลับมาที่ไปมองดูที่ว่างข้างในบ้านเราว่าเออเราจะทำอะไรได้บ้างครับเพราะว่ามัน
ครับ อืม
ต้องเป็นอาชีพที่ไม่น่าเชื่อว่ากิโลละเกือบห้าสิบบาท
ครับ
แล้วถ้าเราปลูกสักเอาสักหน่อยอาวันวันหนึ่งสักห้ากิโล
ครับ
ก็สองร้อยห้าสิบบาทแค่เย็นเดียวเป็นเป็นรายได้เสริมที่ดีมากๆตอนนี้เราเปิดสายหน้าไมค์ศูนย์
เนี่ย มีใช่
ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้าครับสำหรับท่านที่ยังสงสัยอยู่
ครับ อยากจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกัน
ว่า
หรือว่าอยากจะพูดคุยสอบถามไปถึงคุณพ่อประสาน แล้วก็คุณแม่สุนี
ครับ
ก็โทรศัพท์เข้ามาในรายการของเรา
หมายเลขโทรศัพท์ของท่านก็คือท่านไม่ได้ปิดบังนะครับศูนย์แปด
ครับ
สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หก หก เจ็ด สอง
ครับ
สามารถโทรศัพท์ไปพูดคุยกับท่านโดยตรงได้เลย
สนใจอยากจะเรียน สนใจอยากจะไปศึกษาความรู้ไปที่นั่นได้
อยากจะ ว่าตรง ตรงที่บ้านนี่อยู่ที่ไหน
ครับ
ก็ท่านก็อยู่ตลอด <laughs> ก็ไปถึงแต่เช้ายันต้องบอกถึงถึงเวลาทุ่มสองทุ่มก็ยังอยู่ตรงตรงนั้นโทรไปนัดหมายกันได้ซึ่งเมื่อวานวันที่เราไปก็คือเราเราเห็นโรงเห็ดเราโหไม่น่าเชื่อประมาณเกือบสามหมื่นก้อนที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
<chuckles> ครับ ครับ ๆ แต่ดูจากข้างนอกแล้วไม่ค่อยใหญ่เท่าไรนะครับแต่
นิดเดียว
โอ้โฮ เข้าไปข้างในนี่ อื้อฮือ เยอะมาก
คือเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งผมบอกว่ามันเหมือนเหมือนอะไรที่เรามอง
ๆ ครับ
เส้นผมบางภูเขา
ใช่
คราวนี้ผมอยากให้คนที่อยู่ในในชุมชน
ครับ
อยากชุมชนนี่ก็คือถ้าเราอย่างนี้เขามีงบงบเขาเรียกเหมือนเหมือนงบพัฒนาท้องถิ่นงบพัฒนาชุมชนผมว่าถ้าเอาตรงนี้มามาลงทุนทำเราก็ช่วยกันส่งเสริมรายได้ส่งเสริมอาชีพในชุมชน
ครับ ๆ ๆ อืม ครับ
แล้วก็ชุมชนเพื่อชุมชนเอาออกขายกันเองแล้วก็ขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่เข้ามารับซื้อผมว่าเม็ดเงินนี่จะไม่ไหลไปไหนเลย
อืม ใช่ๆ ครับ เป็นอีก
แล้วก็ที่แน่ๆคือจะได้สถาบันครอบครัวจะแน่นแน่นมาก
คนในชุมชนก็รักกัน มีความสมัครสมานสามัคคีกันด้วยนะครับ
ครับ เหมือนที่บอกว่าถ้าชุมชนมั่นคง
อืม
ผมว่าเศรษฐกิจเขามั่งคั่งแหมเข้าหลัก
เป็นรากฐานของประเทศได้เป็นอย่างดีเลย
ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้าสำหรับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับเราพอจะพูดคุยกันหรือใครจะมีข้อเสนอแนะนะครับก็พูดคุยกับเราได้ในรายการเรายังมีเวลาพอ
ครับ อืม
และสำหรับเห็นเหมือนที่ประเด็นที่บอกว่าถ้ามีเงินหนึ่งหมื่น
ครับ
คุณจะไปทำอะไรในในยุคอย่างนี้
อืม ใช่
ไปขายก๋วยเตี๋ยวหรือก็กลัวไม่มีลูกค้า
<chuckles>
หลายคนคิดอะไรไม่ออกบอกไปขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
อืม
ไปขายไก่ทอดคราวนี้ปัญหาก็เกิดละเรื่องสถานที่ของเหลือของเสียจะทำยังไง
ใช่
แต่ถ้าคุณคิดจะไปทำเรื่องแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เป็นเป็นเกษตรก็เรียกเหมือนกับว่าการเกษตรใกล้ตัวแล้วก็ใช้พื้นที่ในบ้านเราเองก็ทุกๆคนก็มาช่วยกันทำได้ฝึกเรียนฝึกรู้และอีกอย่างผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้ครับถ้าไม่รู้จะไปไหนผมว่าไป
ครับ อืม
ไปหาท่านดีกว่า
ใจดีน่ารักมาก ๆ เลยทั้งคู่นะครับ ทั้งครอบครัวเลย ลูกหลานก็เลยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
อยู่พร้อมหน้าสอนฟรีผมชอบตรงนี้แหละสอนฟรีแล้วก็ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็
อืม ครับ ให้ยืมฟรีด้วยโอ้โฮ
ไปยืมฟรียืมฟรีเพียงแต่ว่าหนึ่งข้อแรกคือต้องคืออยากให้มีใจก่อนอันดับตั้งใจจริงๆว่าเออจะไปเรียนไปรู้ว่าวิธีขั้นตอนทำยังไงสอนตั้งแต่ที่แรกไปจนถึงการออกขาย
ตั้งใจจริงๆ นะครับ ใช่
มีเมื่อวาน
<laughs>
เมื่อวานมีสอนให้ไปทอดกินด้วยนะ
<laughs> ต้องอย่างนั้นอย่างนี้วิธีถึงจะอร่อยอะไรอย่างนี้บอกหมดเลยอืม
ต้องเรียนให้รู้รู้ให้จริง
และผมที่สำคัญที่ผมชอบตอนหนึ่งที่พ่อประสานบอกว่าอยากให้คนเมืองน่านอยู่เมืองน่าน
อืมรักเมืองน่านแล้วก็ทำ
รักเมืองน่าน
เพราะว่าหลายๆ
ทำอะไรหารีบหาหาหาเลี้ยงชีพ
เหมือนผมเคยคุยกับน้องนักเรียนนักศึกษาที่
อยู่ที่นี่ ครับ
เยาวชนเมืองน่านที่โตขึ้นมาอยู่ในระดับที่จะต้องไปทำงานทำการแล้ว
อืม
ไปทำงานกรุงเทพกันหรือทำงานต่างจังหวัด
ครับ
พอช่วงระยะหนึ่งปีใหม่หรือว่าช่วงสงกรานต์กลับมาบ้านได้เคยมีโอกาสพูดคุยเขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาอยู่บ้าน
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับ
แต่นี้ถามว่าแล้วที่ไปอยู่ต่างจังหวัดล่ะเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมก็บอกมันก็ดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายของในเรื่องของค่าเช่าที่พักค่าเดินทางค่าของชีพจะ
ค่าครองชีพต่างๆอืม
หักลบกบกันเรียบร้อยก็เหลือพอๆกับทำงานที่บ้านเรา
ครับ
แต่ว่าเวลากลับเลิกงานถ้าอยู่เมืองน่านเลิกงานกลับเข้าบ้านเจอพ่อเจอแม่เจอพี่เจอน้องใช่
ได้อยู่กับครอบครัวมีความสุข
แต่ถ้าอยู่กลับไปก็เจอห้องสี่เหลี่ยม
อืม
นี่คือบรรยากาศของต่างกันใช่
กลับดึกตื่นเช้าไปทำงานอีก
คราวนี้ ท่านผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงถ้าหากว่า
ครับ
เราจะมีระบบ ภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเป็นเสริมขึ้นมาในครอบครัว
อืม
ผมว่าบ้านแล้วสังคมในบ้านเรานี่พื้นที่บ้านเมืองบ้านบ้านในในในเขตเมืองน่านเนี่ยทั้งจังหวัดจะมีพื้นที่เหลือบ้านแต่ละหลัง
ครับ ใช่ใช่แต่ละหลังนะครับ
มีเหลือเหลือแน่นอนผมว่าเหลือในพื้นที่เหลือนี่บางบ้านก็ไม่ได้ทำอะไรปล่อยให้หญ้ารกขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละแต่ทีนี้ถ้าเราปรับพื้นที่ขึ้นมาทำอะไรที่เสริมขึ้นมาปลูกขิงข่าตะไคร้ภาวะเศรษฐกิจในบ้านผมว่าจะดีขึ้น
อืม ครับ ทำอย่างน้อยไว้กินในครอบครัวก็ได้เหลือค่อยขายอย่างนี้ก็ได้นะครับอืม
ได้ได้ได้ ซึ่งรายการคุยท้ายข่าวเราก็จะพยายามสรรหาอย่างนี้แหละครับ
ครับ
เอา วิถีชีวิตของชาวบ้านที่สามารถที่ทำให้เราดีขึ้นในแง่ของความเป็นอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ
อืม
ด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงด้านเศรษฐกิจ
ครับ อย่างนี้ด้วย
หลายคนบอกว่าเงินมีถ้าหากเงินมีสุขภาพจะดีตาม
<laughs>
เพราะว่าตรงนี้สำคัญซึ่งรายการคุยท้ายข่าวก็ยินดีที่จะไปค้นหามาให้
หรือถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับมีเรื่องราวที่อยากจะให้พวกเราสองคนออกไปสืบออกไปค้นออกมานำมาฝากท่านผู้ฟังก็สามารถส่งเรื่องราวหรือว่าส่งข้อความมาถึงเราได้
ครับ ครับ
นะครับที่สวทน่านของเรา ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้า หรือว่าเป็นทางอีเมลก็ได้ที่
ครับ
น่าน เรดิโอเน็ต แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
คืออยากจะรู้ว่าที่เห็นเนี่ยมันมายังไง
อืม
เอ๊ะถ้าขายนี่จะได้ไหมถ้าทำนี้จะได้ไหมหรือมีสินค้าอะไรที่อยู่ข้างในเราก็จำหน่ายไม่ออกหรือว่าจะหาหาตลาดไม่เจอตรงนี้เราพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางให้อย่างเช่นร้านโอท็อปเมื่อตอนพุธที่แล้วอ่าครับ
ครับ อาทิตย์ที่แล้วพุธที่แล้ว
นั่นก็รับรับผลิตภัณฑ์ชุมชนเหมือนกันประเภทงานฝีมือต่างๆคุณลองทำอะไรได้ออกมาสักชิ้นลองไปเสนอดูก็ได้
ครับ ลองไปปรึกษาเขาดูก่อนก็ได้
ไม่แน่นะครับชิ้นเดียวต้นทุนไม่กี่สิบบาทอาจจะ
อืม
ขายออกไปได้ราคาเป็นหมื่นก็ได้
ครับ
ใครใครจะรู้ว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มหาศาลก็ได้
ครับ
ครับซึ่งรายการคุยท้ายข่าววันนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายวินาทีสุดท้าย
<laughs>
ถ้าหากใครยังติดใจสงสัยอยู่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของพ่อประสานนะครับศูนย์
ครับ ครับ
แปด สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ครับ
ครับ
สามารถโทรศัพท์ไปถามว่าจริงไหมเรื่องเห็ดตัวนี้
แวะไปเยี่ยม แวะไปพูดคุย แวะไปดู แล้วก็มีคนศึกษาดูงานมาที่นี่มาเยอะมากด้วยอืม
ครับ หรือว่าจะโทรมาที่สวทคุยกับน้าโอได้ครับอยู่ตลอด
ใช่ ได้ได้ครับจะเป็นประสานให้นะครับ
ครับ รายการคุยได้ข่าวก็คงต้องฝากไว้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงเศรษฐกิจเศรษฐกิจชุมชนด้วย
ครับ
ก็ช่วงนี้ฤดูหนาวก็ถือว่าเต็มที่แล้ว ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคน
ใช่ <laughs> ครับ
ครับ คำนี้ทุกคนชอบ
<laughs>
วันนี้คงต้องล่ำลาไปก่อนแล้วผมวัฒนาชัยนามตะครับ
ผมกัมปนาทพอจิตครับ
พบกันใหม่กับเราสองคนในพุธหน้า แต่พรุ่งนี้คุยได้ข่าวก็ยังมีอยู่
ครับ ยังมีอยู่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ยังมีครับ
แต่ว่าพวกเราจะมาพบกับท่านผู้ฟังเฉพาะวันพุธ
เฉพาะ ครับ วันนี้คงต้องขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงร่ำรวยด้วยครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ